คอลัมน์หมายเลข 7 วันอาทิตย์เกาะติดการเมืองวันนี้นะครับยังคงตามประเด็นช่วงชิงความได้เปรียบนะครับเรื่องของสูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ระหว่างหาร 500 กับหาร 100 ที่ทำให้รัฐสภาล่มมาแล้ว 3 ครั้ง ล่าสุดมีการนัดประชุมล้างตาอีกรอบในวันพรุ่งนี้แนวโน้มจะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณสมจิต นวเครือสุนทรกันเลยครับ
ผมยกขึ้นมาเสนอเพื่อขอใช้สิทธิ์ในการเสนอยติขอตรวจสอบองค์ประชุมหรือนับองค์ประชุมเนี่ย ผมใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา120นะครับเป็นยติที่เสนอได้โดยจำเป็นไม่ต้องมีผู้รับรองด้วยนะครับ และท่านประธานก็กรุณาดำเนินตามที่ผมขอร้องได้ร้องขอเพื่อเป็นยติ การตรวจสอบองค์ประชุมก็แค่เสียบบัตรครับและพวกผมเองชัดเจนครับ พรรคเพื่อไทยประกาศชัดว่าเราไม่ขอร่วมเป็น องค์ประชุมไม่ร่วมสังฆกรรม อันนี้คือเหตุผลที่เขาอยากให้ตรวจสอบองค์ประชุม เพราะพวกผมไม่ร่วมเป็นสังฆกรรมในการพิจารณากฎหมายของท่านมันจะไม่ชอบ
เป็นการแสดงจุดยืนของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สกัดร่างกฎหมายเลือกตั้งสูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์หาร 500 เตะถ่วงด้วยการไม่เข้าร่วมเป็นองค์ประชุมเพื่อให้เกินกรอบเวลา 180 วันที่จะครบกำหนดในวันที่ 15 สิงหาคมนี้จะได้กลับไปใช้ร่างกฎหมายเดิมสูตรหาร 100 แต่เกมอาจพลิกอีกรอบเพราะล่าสุดนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเรียกประชุมรัฐสภาอีกหนล้างตากันอีกครั้งจะทำให้องค์ประชุมครบเดินหน้าสูตรหาร 500 ต่อไปได้หรือไม่ หลังพลิกไปพลิกมาหลายตลบระหว่างสูตรหาร 500 กับหาร 100 สุดท้ายจะจบอย่างไรต้องรอลุ้นในวันพรุ่งนี้โดยตัวแทนพรรคเล็กเชื่อถ้าผู้ใหญ่คุยกันรู้เรื่องทุกอย่างก็ฉลุย
เมื่อสภาล่ม ท่านประธานรองประธานก็ต้องรับผิดชอบในการที่จะจัดประชุมใหม่สักวันหนึ่ง ส่วนการประชุมวันที่15จะเกิดเหตุการณ์เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าท่านชวนกับท่านรองประธานได้ปฏิบัติหน้าที่เป็น ตามความสามารถตามประสิทธิภาพที่มีแล้วครับผมถ้าเกิดผู้ใหญ่เคลียร์กันจบให้ไปทิศทางเดียวกัน มันก็จบครับ
ขณะที่พรรคเพื่อไทยยังเดินหน้าคว่ำกฎหมายล่มสภาเพื่อกลับไปใช้สูตรหาร 100 แม้สังคมจะกดดันจนถูกตำหนิอ้างเป็นความชอบธรรมใช้กลไกสกัดกฎหมายตามรัฐธรรมนูญ
เราถูกด่าเราเองเนี่ยต้องมาทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการทำงานของเราเนี่ยการที่เราไม่เป็นองค์ประชุมใช้องค์ประชุมในการระงับยับยั้งไม่เห็นด้วยกับ เสียงข้างมากที่พยายามผลักดันกฎหมายที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยเราไม่เห็นด้วย กฎหมายที่ถูกสั่งการมาให้เอา500โดยไม่มีเหตุไม่มีผลเนี่ยนะครับเราไม่เห็นด้วยก็ต้องใช้มาตรการนี้ แต่โชคดีก็คือว่าเมื่อทำไปแล้วเนี่ยผลพลอยได้คือได้กฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญที่มันสอดรับกับรัฐธรรมนูญในการแก้ไขระบบเลือกตั้งมาเรียบร้อยแล้วในรัฐธรรมนูญเนี่ยมาใช้ในการเลือกตั้งอันนี้คือได้ถือว่าได้คุ้มเสียครับ
ด้านกูรูการเมืองเตือนพรรคพลังประชารัฐร่วมดิวการเมืองจนเกิดการหักกันระหว่างพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์อาจได้ไม่คุ้มเสียเพราะพรรคที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากสูตรหาร 100 คือพรรคเพื่อไทย
สูตรหารร้อยก็ต้องบอกว่าเพื่อไทยได้ประโยชน์มากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการประเมินในเชิงของสสเขตเนี่ยเราก็ยังคิดว่าเขามีความได้เปรียบมากกว่าผมก็ไม่เชื่อว่าคนซึ่งอยู่ภายในพลังประชารัฐซึ่งเชียร์หารร้อยเนี่ย จะเชียร์เพื่อให้พลังประชารัฐชนะหรือเชียร์เพื่อให้เพื่อไทยชนะเพื่อวันหนึ่งเขาจะไปอยู่เพื่อไทยนี่ก็คือต้องมองว่าการเมืองเนี่ยมันไม่ได้มีซีกฝั่งที่อยู่กับที่ที่แน่นอนเพราะว่า พลังประชารัฐเองเนี่ยองค์ประกอบเดิมของเขาเนี่ย ก็มาจากเพื่อไทยเป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำ
ดีลการเมืองนี้จะจบลงแบบร่วมหัวจมท้ายคว่ำกฎหมายล่มสภาจนถึงที่สุดหรือไม่พรุ่งนี้ได้เห็นกันคอลัมน์หมายเลข 7 สวัสดีค่ะ